สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Underworld Cast Welcome to the Underworld Cast. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ UW Cast ทุกๆวันจันทร์เราจะมาพบกันแบบนี้เป็นประจำกับผมโอ๊คสกันรนชาวรัตน์เป็นผู้ดำเนินรายการ รายการของเราเป็นรายการที่มุ่งเน้นการให้ความรู้แบบสบายๆ ร่วมเสวนาผ่านมุมมองของผู้ผลิตสื่อ เจาะลึกสำรวจความคิดของผู้ผลิตที่อยู่เบื้องหลัง ส่งต่อความคิดนั้นสู่หูของผู้ฟังผ่านบทสนทนาในแบบที่ง่ายๆ ชิลๆ ฟังสบายๆ อย่างมีสาระ รายการของเราสามารถรับฟังได้ง่ายๆ มีทั้งใน Facebook YouTube YouTube Music Spotify Podcast และ Apple Podcast เพียงคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยาย เลือกแพลตฟอร์มที่ทุกคนชื่นชอบ กด sub หรือ Follow เรา ง่ายๆเพียงเท่านี้ทุกคนก็จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการสร้างสรรค์สื่อไปกับเรา ใน Collection นี้เราเน้นย้ำถึงการผลิตงานภาพยนตร์ เราได้พูดคุยไปแล้วตั้งแต่เรื่องของการจัดการแนวเรื่อง การสร้างสคริปต์และเรื่องของการตัดต่อ ในวันนี้เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราจะได้มาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งในกระบวนการสำคัญในการสร้างงานภาพ โดยกระบวนการดังกล่าวเรียกกระบวนการนี้ว่าการถ่ายทำครับ หรือที่เรียกบ้านๆว่าการออกกองนั่นเอง การออกกองเป็นกระบวนการที่ เป็นคำง่ายๆ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีความซับซ้อน มีหลายเรื่องที่จะต้องพิจารณาด้วยความละเอียดรอบคอบ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน UW Cast วันนี้เราจึงมีความภูมิใจที่จะนำเสนอตอน ออกกองแล้ว โอเค มาออกกองกันเลยไหม ก่อนอื่นคืออยากขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าการออกกองไม่ใช่แค่การจับกล้องแล้วไปออกถ่าย แต่มันเป็นศิลปะแห่งการเตรียมการครับ เป็นกระบวนการที่จะต้องมีการตระเตรียมอย่างรอบคอบ เรียกได้ว่าพลังที่ทุ่มเทไปทั้งหมดเนี่ยเป็นให้เกี่ยวกับการเตรียมงานเลยนะครับ และเพื่อให้การถ่ายทำเป็นไปได้ ก็จะต้องคิดพิจารณานะครับถึงข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดของกองถ่าย ก็คือข้อจำกัดด้านเวลาด้วยครับ การไปถ่ายทำเนี่ยเป็นการผจญภัยที่สร้างสรรค์ จะต้องใช้การวางแผนอย่างพิถีพิถัน บทความนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวทาง โดยเราจะทำการสรุปขั้นตอนสำคัญในการเตรียมการถ่ายทำภาพยนตร์ รวมถึงเครื่องมือที่จะเข้ามาร่วมช่วยในการออกกอง มาดูกันเลยครับ ขั้นพื้นฐานแรกสุดที่ต้องมีเลยคือสคริปต์และบรรดาวิธีการถ่ายทอดสคริปต์ คือเราจะต้องมีสคริปต์ที่ได้รับการขัดเกลามาแล้วอย่างสมบูรณ์ โดยมันจะต้องมีการจัดบทสนทนา ฉากและการเล่าเรื่องให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของผู้สร้างภาพยนตร์มาแล้วนะครับก่อนออกถ่าย อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีก็คือ shot list ครับ ซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวในรายการของการถ่ายทำ shot list และ storyboard จะทำหน้าที่เป็นแผนงาน shot list ที่ดีจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเออเขาเรียกว่าเป็นการแปลสคริปต์ให้ได้กลายเป็นผลงานชิ้นเอกด้านภาพนะครับ มันแสดงภาพที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ปรากฏอยู่ในสคริปต์ครับ ทีนี้เมื่อเรามี shot list แล้ว ทีมงานก็จะต้องมาออกแบบการถ่ายทำนะครับ ว่าช็อตแต่ละช็อตเนี่ยที่อยู่ใน shot list เนี่ยเราจะสามารถถ่ายมันสร้างสรรค์มาออกมาได้อย่างไร การจัดการสิ่งนี้เราเรียกว่า shot planning หรือการวางแผนการถ่ายทำการวางแผนนี้จะต้องทำร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อการวางแผนในการถ่ายทำให้มีความเป็นไปได้ และที่สำคัญที่สุดเลยของการวางแผนการถ่ายทำนะครับ ก็คือเพื่อสร้างความปลอดภัยที่เพียงพอ Shot Planning นี้จะเป็นการทำงานร่วมกับผู้อำนวยการฝ่ายด้านภาพหรือว่า Director of Photographer นะครับหรือ ดี พี ที่จะมากำหนดเรื่องของการจัดแสง การวางขนาดภาพ และก็ Camera Movement นะครับและพวก Transition ของกล้องเนี่ยเพื่อให้มีความสอดคล้องกับ shot list ที่มีนะครับนั่นก็คือการวางแผนที่เรียกว่า Shot Planning และที่จะขาดไปไม่ได้เลยในการเขาเรียกว่าการทำเตรียมการนะครับก่อนที่จะไปถ่ายทำก็คือการซ้อม การซ้อมจะช่วยขัดเกลาตัวละครให้มีความ perfect เพื่อให้มั่นใจได้ว่านักแสดงจะได้อยู่ในบทบาทที่ลึกซึ้งของสคริปต์เพื่อให้การแสดงนั้นเป็นที่น่าหลงใหลครับ ในขณะที่แกนกลางของการถ่ายทำกำลังทำงานอย่างเข้มแข็ง องค์ประกอบอื่นๆ ร่วมก็มีความจำเป็นต่อการเคลื่อนไปของกองเช่นเดียวกัน โดยองค์ประกอบร่วมที่มีความจำเป็นอย่างมากที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเรื่องของโลจิสติกหรือเรื่องของการเตรียมตระเตรียมพื้นที่สำหรับการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการในเรื่องของ location scout ที่จะต้องมีการสำรวจสถานที่การถ่ายทำมีการขอใบอนุญาตและการเข้าถึงสถานที่ การสื่อสารก็สำคัญครับ เพื่อรวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น ดี พี ไปจนถึงวิศวกรเสียง costume design นะครับ makeup artist ช่างผมนะครับรวมไปถึงเรื่องของการจัดการสถานที่ของการทำงานของผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆนอกจากนั้นเนี่ยยังรวมไปเรื่องถึงการจัดการอาหารการกินนะครับให้ครบทั้งมื้อที่จำเป็นนะครับแล้วก็เพียงพอสมฐานะกับผู้ที่มาทำงานนะครับที่พักต่างๆก็เป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาด้วยการตระหนักถึงเรื่องของ shooting gear รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆก็เป็นอีกเรื่องนึงที่จะต้องเอามาคิดแล้วก็วางแผนให้อย่างรอบคอบรวมไปถึงเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับว่ามีความเพียงพอหรือมีความปลอดภัยมากพอเพื่อปกป้องอุบัติเหตุทางไฟฟ้าที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพื่อให้มั่นใจได้ถึงทุกขั้นตอนในการผลิตนะครับว่ามันจะมีความราบรื่น ถัดมานะครับจากเรื่องของที่เป็นแกนกลางนะครับแล้วก็ส่วนประกอบในการถ่ายทำแล้วก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องจัดการให้เป็นไปได้ก็คือการจัดการด้านการสื่อสารระหว่างทีมงานทั้งหมดครับการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจะช่วยให้ทุกคนได้รับแจ้งเกี่ยวกับกำหนดการการถ่ายทำเวลาสแตนบายที่จะเตรียมถ่าย และรวมถึงรายละเอียดสำคัญต่างๆการสื่อสารที่ดีควรจะทำทั้งในแบบ ทางไกลและในแบบประชุมแบบใกล้ชิดด้วยนะครับการประชุมการผลิตก่อนการถ่ายทำที่ดีคือการมุ่งหวังให้ทีมมีความสามารถมีความเข้าใจกัน การจัดการกับข้อกังวลและรองรับวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็เป้าหมายที่สอดคล้องกันการสื่อสารที่ดีควรจะแผ่ขยายไกลออกไปนอกกองถ่ายด้วยดังนั้นเรื่องของการวางแผนฉุกเฉินนะฮะเช่น โรงพยาบาลอยู่ตรงไหน สถานีตำรวจอยู่ตรงไหนรวมถึงเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นการรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเรื่องเหล่านี้ก็ต้องถูกนำมาพิจารณาเพื่อจะได้สื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้องไปล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าความท้าทายต่างๆหรืออุบัติเหตุเนี่ยมันจะอุบัติขึ้นมาเมื่อไหร่ เล่าให้ฟังอย่างนี้เพิ่มเติมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญเอ่ออย่างมากเลยเพราะว่าหลายๆครั้งจะเห็นว่าแม้ทีมงานต่างๆที่ล้วนมีความชำนาญมีความเก่งกาจในแบบของตนแต่สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยที่การทะเลาะเบาะแว้งกันฮะผม เห็นเรื่องนี้บ่อยมากๆเลยนะดังนั้นเรื่องที่ควรจะนำมาพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยทางด้านจิตใจครับเรื่องความปลอดภัยทางด้านร่างกายอ่ะผมไม่ค่อยห่วงแน่นอนแหละเนื้อตัวร่างกายทุกคนเห็นกันแต่จิตใจมันอยู่ข้างในครับมันบอบช้ำยังไงไม่มีใครรู้ความปลอดภัยทางด้านจิตใจสามารถสร้างได้ด้วยการมีความเคารพนะครับมีการสนทนากันอย่างมีโครงสร้างภายใต้บทบาทที่กำหนดและสนับสนุนสภาพแวดล้อมในการทำงานเชิงบวกนะครับ โอเคทีนี้ครับเมื่อระหว่างการถ่ายทำเนี่ยเมื่อมันเริ่มขึ้นนะฮะก็ควรจะต้องมีการตรวจสอบ footage ในทันที การตรวจสอบ footage เนี่ยผมเห็นหลายๆคนนะครับก็อาจจะมีความผิดพลาดนะครับมือคือโดยเฉพาะงานที่ทำ Sound on Film ไม่ใช่แค่การตรวจสอบแค่ภาพนะครับ แต่ต้องเป็นการตรวจสอบเสียงในทันทีด้วย เมื่อคุณภาพได้เป็นอย่างที่ต้องการแล้วนะครับ Data Engineer จะต้องเข้ามาจัดการในเรื่องของการ Secure File ที่มีในทันที เพื่อเป็นการรับประกันแบบ Real Time ระหว่างการถ่ายทำว่าการลงทุนที่ได้ลงทุนไปนั้น จะได้รับการปกป้องอย่างปลอดภัย โดยสรุปก็คือการเดินทางจากสคริปต์ไปยังการออกกองนั้น เป็นกระบวนการที่ มีความหลากหลาย ซึ่งจะต้องใช้การเรียบเรียงอย่างสร้างสรรค์ การจัดการผู้ที่มีความสามารถด้านเทคนิค และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ด้วยการทำตามขั้นตอนเหล่านี้ และการใช้เครื่องมือที่เหมาะสม ผู้สร้างภาพยนตร์จะเดินทางไปสู่เส้นทางการผลิตที่ซับซ้อน เพื่อทำให้วิสัยทัศน์ในโรงภาพยนตร์เป็นจริงได้ในที่สุด แต่ละเฟรมเนี่ยจะกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความทุ่มเท และความเป็น artistic ในการจับภาพเอาความมหัศจรรย์ของภาพยนตร์ และความประทับใจที่ไม่รู้ลืมให้กับผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้รายการ UW Cast ผมโอ๊ค สกนนท์ชวรัตน์ต้องขอตัวลาไปก่อน ท่านใดมีข้อสงสัย หรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไร สามารถส่งข้อความมาได้ตามช่องทางที่มีได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอยากฝากประชาสัมพันธ์ว่า เพราะทุกกำลังใจของท่านคือพลังในการเคลื่อนไปของเรา ฝากกดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ฝากบอกเล่าเรื่องราวรายการของเราต่อๆกันไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ